สวัสดีครับก็อยู่กับพี่ Cameraman นะครับผมอยู่กับพืช vs Brainrot นะครับผมวันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกก็จะมีพืชใหม่นะครับผมพืชใหม่ก็เป็นพืชที่ได้จากอีเวนต์ จับขังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงอีเวนต์จับขังทีหลังนะครับผมก็จะมีนี่นะครับผมพืชอันนี้พี่ยังไม่ได้ปลูก แล้วก็จะมีมะม่วงมาใหม่ มะม่วงมาใหม่อยู่นี่เลย แล้วก็เป็นบอสใหม่นะออกมาพอดีเลยนี่เป็นมะม่วง ยังไม่มายังไม่ได้ปลูกนี่ครับผมบอสใหม่ มาแทนมังกรหรือเปล่า เป็นคุณตำรวจ ปึ๊บได้มาแล้วนี่ คุณตำรวจ แบบนี้เลย ได้เป็นโกรโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสอนทำกิจกรรมอ๋อก่อนอื่นเลยแล้วก็ rebirth นะพี่ rebirth ไปแล้ว rebirth ตัวที่ใช้ก็จะเป็นเจ้าพิซซ่า พิซซ่าเดี๋ยวดูใน index แล้วกันเป็นพิซซ่าตัวนี้เลยครับผม เป๋าลงไป นี่ เป็นพิซซ่าตัวนี้ครับผมพิซซ่ากับ เจ้านี่บ้าน นี่บ้านตัวนี้ บ้านสามหลังก็จะเป็นตัว secret นะผมก็มีโอกาสออกก็ AFK ไว้เดี๋ยวก็มาโอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเข้ามาทางนี้เลยปึ๊บ warp ไป นี่เลยครับผมกิจกรรม ก็คือหาสัตว์หาเจ้า Brainrot ที่อยู่ในแผ่นป้ายนะ แล้วก็มาใส่ในกรงขังได้เลยนะผมแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอก พอเราทำครบ100ปุ๊บมันก็สามารถกด re ตรงนี้ได้แล้วก็ มีกด skip นะแล้วขอไม่กด skip แล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาลอง ใส่กับเจ้าฉลามตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับนี่ฉลามก็ OR O นี่ฉลามตัวนี้ก็ใส่ไป ใส่กรงขังนี่ เราก็จะได้ของรางวัลนะของรางวัลก็จะมี เป็น Brainrot เป็น seed แล้วก็เป็นเจ้าตัวบอสไอ้ขวดแดงนี้เวลาเรากดใช้ นี่นะผมขวดแดงเวลาเรากดใช้ ปุ๊บ Brainrot มันก็จะเดินออกมาแบบคูณ เท่าไหร่ไม่ทราบนะแต่ว่าเดินแบบติดๆกันออกมาเยอะมากเลยนะครับผม สำหรับเจ้า Brainrot โอเคเดี๋ยวเราไป ใส่ ทำ quest กันต่อเราไปทำถึงขั้น100เลย น่าจะได้อยู่เพราะว่าฟาร์มตัวมาอยู่เป็นเจ้าหมู หมูตัวนี้ก็กดเลยครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อ S นี่พิมพ์มันก็ขึ้นมาเรา เปิดไปแล้วก็ตัวนกต่อ B นี่กดไปปุ๊บ เนี่ยเป็นหมูนี่ไอ้เคไม่ใช่ต้องนก มีหรือเปล่า นี่ไงมี นี่ใส่เข้าไปครับผมแล้วก็ จะได้ของมาแล้วก็เดี๋ยวใส่อันนี้ต่อ มันก็จะมีบนรดน้ำบนรดน้ำไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะลดทีเดียวโตแต่พี่ยังไม่ได้ใช้นะยังไงน้องๆอยากลองใช้ก็ลองใช้กับต้นที่ แลๆดู อันนี้ก็จะเป็น หลายคนจะงงตัวนี้คิดว่าเป็นตัวใหม่นะแต่ไม่ใช่นะครับผม เป็นตัวที่ได้จากการคราฟนะที่เอา แก้วมังกร แก้วมังกรอันนี้ เนี่ยแก้วมังกรต้นนี้ รวมกับเจ้า โลมากล้วย นี่ครับผม ยึบเนี่ยคือเจ้าตัวนี้เองปึ๊บเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไป คือเจ้าตัวนี้แหละครับผม บางคนนึกว่าเป็นตัวใหม่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเราไปใส่ต่อยึบ ก็มาที่นี่ปึ๊บใส่เข้าไป นี่ครับผมแล้วก็ช้าง เราใส่ครบร้อยเลย EL Elephant กุ้ง ดีนะมันทำซ้ำได้ฟาร์มของ เอาเกมแหลก <laughs> แล้วก็จะมี mythic แล้วจะมี secret ตัวหนึ่งที่ ก็คือเจ้าตัวพิซซ่านั่นเองหลายคนอาจจะติดตรงตัวพิซซ่าก็เป็นไปได้ ใส่เข้าไป แล้วก็ขวดซอง เจ้าขวดซอง ก็ เจ้าเท้าใส่หมวก ชื่อมันอ่านยากลิ้นพันไม่อ่านแล้วกันแล้วก็ นี่ไงใช้พิซซ่ามีน้องแมวมาเอาพิซซ่าใส่ นี่เลยแล้วก็จะเจ้าเป็นเจ้าพิซซ่า มีหรือเปล่า เพราะว่ามีอยู่ที่ตัวเด็ก โอเคมีตัวหนึ่งพอดี เป็นขั้นนี้เลยเหรอไม่อยากใช้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเทรดจากตัวเด็กมาสักครู่ครับ โอเคได้มาแล้วครับนี่เดี๋ยวเราใส่เลยแล้วกัน นี่แล้วเราก็จะ ครบแล้วนะครับผมเราก็กด restock ตรงนี้ได้เลยครบแล้วเราก็จะได้ เป็นตำรวจ คนนี้มานี่ตำรวจที่ยืนอยู่ตรงนี้ ก็ จะมีตัว มี seed แล้วก็จะมีตัว ขอดูหน้า index แล้วกันนี่ จะไม่นี่ตำรวจตัวนี้ก็ได้จากของรางวัลนะครับผมแล้วก็จะมีอีก โอเค ไม่ยากครับผม ตัวที่ใช้ก็ไม่ยากจะยากก็แค่ตัว secret นะครับผมอาจจะใครที่ยังไม่ได้ฟาร์มไว้ก็อาจจะนานๆมาทีหน่อยก็จะยากตรงตัว secret โอเคแล้วก็เดี๋ยวกด re ตรงนี้เลย แล้วก็ได้นกตัวนี้มาด้วย กด re ตรงนี้นี่มันก็จะ re เริ่มใหม่วนไปเรื่อยๆครับผมทำฟาร์มเก็บของไปเรื่อยๆแล้วก็เราต้องสะสม Brainrot ตรงนี้ ครับผมเดี๋ยวพี่จะขาย Brainrot ที่อยู่ในกระเป๋าทั้งหมดก่อน ขายทั้งหมด ที่ไม่ได้กดหัวใจ มี limited ด้วยน่าจะเป็นตัวมังกรอ๋อเป็นตัวที่ได้จากรางวัล แต่ว่ามันไม่ค่อยเก่งนะก็ขายไป ก็จะเหลือเท่านี้ เดี๋ยวเราฟาร์มใหม่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงครับผม อัปเดตนี้น่าเล่นหรือเปล่าพี่ก็เกมนี้ก็ยัง ผู้เล่นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมเป็นเกมที่น่าสนใจ ก็ยังไม่น่าเบื่อนะ ก็สามารถ AFK ไปทำอย่างอื่นได้อีกมากมายนะผมใครชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่โชคดีครับผม